คืนนี้พระจันทร์เต็มดวง สายน้ำสะท้อนแสง เหมือนดวงตาใครบางคน ที่ฉันไม่ควรจะมอง แต่กลับมองจนใจสั่น เพราะคืนนี้ ฉันกับเขาจะปล่อยกระทง และปล่อยหัวใจไปพร้อมกัน ในคืนที่แสงจันทร์ทอดตัวเหนือผิวน้ำ มือของเขาแตะมือฉันเบา เสียจนแทบไม่รู้สึก แต่กลับอบอุ่นจนทั่วร่าง คืนนั้นไม่มีคำพูดใด มีเพียงเสียงน้ำกระทบขอบแพ และสายตาที่บอกกันแทนทุกอย่าง ฟังให้จบนะคะ เพราะตอนท้าย ฉันจะบอกคุณว่าทำไม รักที่แอบซ่อน จึงไม่ใช่เรื่องผิดเสมอไป บ้านหนองนาคเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งในภาคกลาง ทุกปีเมื่อถึงวันลอยกระทง เสียงเพลงดังจากลานวัดจะกลบเสียงจิ้งหรีดทั่วทุ่ง ปีนี้ก็เช่นกัน แต่มีบางคนไม่ได้ออกมาเพียงเพื่อขอพร หญิงสาวชื่อแสงเดือน หม้ายสาววัยสามสิบต้นๆ ที่เพิ่งเสียสามีไปได้ปีกว่า เธอสวย เรียบร้อย และเก็บตัว แต่ในดวงตาคู่นั้น กลับซ่องแสงบางอย่างไว้ลึกๆ เหมือนจันทร์ในคืนฟ้าใส ที่ยังมีเงาเมฆบังอยู่บางส่วน ฝั่งตรงข้ามร้านขายของชำเล็กๆของเธอ คือร้านใหญ่ที่เขียนป้ายว่า เถ้าแก่เพ้ง วัสดุก่อสร้าง เจ้าของร้าน เถ้าแก่เพ้ง ชายวัยห้าสิบต้นๆ ร่างใหญ่ ใจดี เสียงทุ้ม มีหนวดบางๆ ที่เวลายิ้มแล้วดูอบอุ่นเหลือเกิน ทุกเช้าเขามักจะส่งเสียงดังลั่นตลาด เดือน ปูนมาส่งแล้วนะ จะให้ลูกน้องยกไปให้เลยไหม และเธอก็จะยิ้มบางๆตอบกลับ ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเดินข้ามไปดูเอง ทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าคำว่า ข้ามไปดูนั้น ไม่ได้หมายถึงแค่ดูของ แต่มันคือจังหวะสั้นๆ ที่ทั้งสองได้เจอกัน ได้สบตา และได้ยิ้มใส่กัน เหมือนโลกนี้มีแค่สองคน ลมเย็นในเดือนพฤศจิกายน พัดผ่านกลิ่นควันธูปและกลิ่นข้าวต้มมัด ลอยมาจากวัดท้ายหมู่บ้าน เดือนได้แต่มองฟ้าด้วยหัวใจที่เหมือนถูกเผาอยู่ในอก เธอรู้ดีว่าระหว่างเธอกับเขามันผิด เขามีภรรยาแล้ว ถึงจะอยู่คนละบ้านก็เถอะ แต่หัวใจคนมันเลือกไม่ได้ โดยเฉพาะหัวใจที่เหงา คืนนั้นเอง เถ้าแก่เพ้งโทรมาเสียงเบาๆ เดือน คืนนี้ไปลอยกระทงกันไหม ที่ท่าน้ำหลังวัด คนไม่ค่อยเยอะ หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบ ค่ะ แต่เดือนจะมาช้าไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร ฉันจะรอ เสียงเขาทิ้งท้ายอย่างแผ่วเบา แต่หนักแน่นพอ ทำให้หัวใจของหญิงม่ายเต้นแรง คืนนั้น แสงจันทร์กลมโต สะท้อนกับสายน้ำ เดือนถือกระทงดอกดาวเรืองในมือ กระทงเล็กๆที่เธอทำเอง ประดับด้วยกลีบกุหลาบสีแดงสด เหมือนหัวใจเธอในตอนนี้ เถ้าแก่เพ้งยืนรออยู่ก่อนแล้ว เขาใส่เสื้อเชิ้ตขาวเรียบๆ แต่พับแขนขึ้นถึงข้อศอก ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและความเกรงใจ ปนความดีใจ มาช้า ฉันนึกว่าจะไม่มาแล้ว ก็ต้องแอบออกมาสิคะ ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ แต่หัวใจเต้นแรงกว่าทุกคืนที่เคยผ่านมา เขาก้มลงจุดเทียนในกระทงของเธอ เปลวไฟสั่นไหวตามลม เหมือนจะดับ แต่เขาใช้ฝ่ามือบังไว้ มือใหญ่ของเขาแตะหลังมือเธอเบาๆ ความอบอุ่นแล่นวาบจากปลายนิ้วจนถึงหัวใจ ขอพรสิเดือน เขาพูดเสียงทุ้มต่ำ เดือนขอให้คนที่เดือนรักได้เจอความสุข ถึงแม้จะไม่ใช่เดือนก็ตาม เขามองหน้าเธอ เงียบไปชั่วครู่ ก่อนพูดเบาๆ ฉันไม่อยากขออะไรจากฟ้าแล้ว เพราะสิ่งที่ฉันอยากได้ มันยืนอยู่ตรงนี้ ลมพัดแรงขึ้น เส้นผมของเดือนปลิวกระทบใบหน้าเขา เขาเอื้อมมือไปปัดผมให้เธอเบาๆ ผมของเธอหอมเหมือนดอกไม้ในกระทงเลย ทั้งคู่สบตากัน ไม่มีคำพูด มีเพียงเสียงน้ำกระทบตลิ่ง และหัวใจสองดวงที่เต้นในจังหวะเดียวกัน เดือนก้มลงปล่อยกระทงไปในน้ำ แต่กระทงกลับวนกลับมาที่เท้าทั้งสองของพวกเขา มันกลับมาอีก เธอกระซิบ เขายิ้ม บางทีฟ้ายังไม่อยากให้เราปล่อย เสียงพลุจากลานวัดดังขึ้นอีกครั้ง ปั้งงั่ง แสงสะท้อนบนสายน้ำ เหมือนเปลวไฟในใจ เขายื่นมือมาจับมือเธอแน่นขึ้น เดือน คะ คืนนี้ขอให้ฉันอยู่ข้างเธอได้ไหม เดือนเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอมีแววลังเล แต่ในวินาทีนั้น เธอรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ใครถูก หรือผิด แต่มันอยู่ที่หัวใจ ที่ยังเต้น เพื่อใครบางคน ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้ไหว เสียงน้ำกระทบแพเบาๆ เขาโอบไหล่เธอไว้แน่นในความมืด ไม่มีคำพูด ไม่มีไฟฟ้า มีเพียงแสงจันทร์ที่ขีดเส้นขอบฟ้า และเงาสองร่างที่กลืนเป็นหนึ่งเดียวกับความเงียบของสายน้ำ ทุกสัมผัสในค่ำนั้นไม่ต้องการคำอธิบาย เพราะทั้งสองรู้ดีว่า คืนนี้จะกลายเป็นคืนเดียวในชีวิต ที่จะไม่วันลืม หลังคืนนั้น เดือนกับเถ้าแก่เพ้งไม่เคยพบกันอีก แต่ทั้งคู่ต่างกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง ด้วยหัวใจที่เต็มขึ้น เพราะความรักที่แท้ไม่จำเป็นต้องครอบครอง เดือนกลับมาเปิดร้านเหมือนเดิม ทุกครั้งที่มองเห็นแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำ เธอก็จะยิ้มเบาๆ เหมือนนึกถึงคนคนหนึ่ง และในใจเธอ เธอรู้ว่า เธอไม่ได้เสียอะไรไปเลย แต่กลับได้เรียนรู้ว่า บางครั้ง ความรักที่งดงามที่สุด คือการรู้จักพอ ก่อนที่มันจะทำร้ายใคร เพราะความรักที่ดี ไม่ใช่แค่ทำให้เรามีความสุข แต่มันคือการเรียนรู้ ที่จะให้อภัยตัวเองด้วย ข้อคิดของเรื่องนี้คือ ความสัมพันธ์บางอย่าง ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ด้วยกัน แต่เกิดมาเพื่อให้เรารู้ว่า รัก คืออะไร คุณเคยมีคืนลอยกระทงที่จำไม่ลืม เหมือนฉันไหม ถ้ามี เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ว่าคุณอยากปล่อยกระทง เพื่อลืมใคร หรืออยากปล่อย เพื่อเริ่มต้นใหม่ ขอให้ทุกคนที่ฟังจบคืนนี้ ได้เจอแสงจันทร์ที่ไม่ทำร้ายหัวใจ และได้เจอใครสักคน ที่มองคุณด้วยสายตา เหมือนตอนที่แสงเดือนกับเถ้าแก่เพ้งสบตากัน สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ จาก Love Stories